ร่มไม้โพ รื่นรมร่มไม้พระ ตรัสรู้ธรรมวิเศษสีณริมฝั่งวังวนชนนาที ในวารีบัวบานตะการตา พระนิพพานการไกลไปรับแล้ว ประทีปแก้วพระยังแจ้งส่องแสงจ้า ไม่เสื่อมสิ้นสูญนามตามเวลา ยังคงคู่พระศาสนาอยู่ถาวร ขอกราบบูชาองค์พระพุทธปฏิมา เป็นสัญลักษณ์ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายในพระอุโบสถ วัดพระคินนาถวรวิหาร กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ภายในพระอารามทุกรูปซึ่งมีหลวงปู่พระราชอุดมมงคล ที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร เจ้าอาวาสวัดพระคณาถวรวิหารและพระคุณท่านทุกรูปนะครับ ท่านพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านครับก็วันนี้ตรงกับวันสำคัญ อีกวันหนึ่งนะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชา ชาวโลกถือกันว่าเป็นวัน สำคัญ เรียกว่าวันสันติภาพโลกก็ดีเรียกว่าวันวิสาขะโลกก็ดี นะครับโดยองค์การยูเนสโกได้ประกาศ ให้เป็นวันสันติภาพแห่งโลกเพราะว่าการตรัสรู้ การเสด็จอุบัติแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น นำความสันติภาพมาสู่ชาวโลกนำสันติสุขมาสู่ชาวโลก ตามที่ประกาศของยูเนสโกเมื่อปีพุทธศักราช 2542 นะครับ ซึ่งวันวิสาขบูชาตามปกติก็จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะครับแต่ว่า ในปีนี้ถ้าท่านไปดูในปฏิทินนะครับวันวิสาขบูชา ซึ่งก็ ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนพุทธศักราช 2566 คือวันนี้นะครับ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะครับ อันนี้ก็เป็นธรรมดา นะครับถ้าว่าปีไหน เรียกว่ามีอธิกมาส คือเดือน 8 2 หน 2 ครั้งนะครับปีนั้นก็จะ ถือว่า มี วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 นะครับซึ่ง ก็ดังในปีนี้นะครับ ในขณะที่ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับนั่งอยู่ในพระอุโบสถนี้หรือว่าท่านที่กำลังเดินทางมา ปีนี้จัดเป็นการภายในนะครับ เพราะว่า ได้รับแจ้งนะครับจากโรงพยาบาลว่า ทางชุมชนก็มีโรคระบาดหนักอยู่นะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เดินทางมาในที่นี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีโชคนะ มีโชคดีก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธา ติดกันเทศนะครับ เรียกว่า ทำจิตให้เป็นบุญนะครับตามกำลังศรัทธา นัตถิจิตเตปสันนัมหิอัปปกานามทักขินา เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยไม่มีตั้งจิตให้เป็นบุญกุศล น้อมบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราชาวพุทธรู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ก็ดีรู้จักเรื่อง การใช้ชีวิตดำเนินชีวิตโดยไม่ให้มี ภัยต่างๆก็ดีนี่นะครับต้องถวาย บูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ธรรมะนะ เช่นสอนให้เรารู้เรื่องความกตัญญูกตเวที หลักการดำเนินชีวิตของญาติโยมก็ดีของ อุบาสิกาอุบาสกก็ดี ทำให้เราพ้นทุกข์กัน ไม่ว่าจะเป็นทุกข์ในปัจจุบัน นะท่านก็สอนไว้ เช่นทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ประโยชน์ในปัจจุบัน ที่เขาเรียกว่าหัวใจเศรษฐีนะฮะ อุอากาศาสนะอุก็ย่อมาจากอุทานสัมปทาถึงพร้อมด้วยความหมั่นขยัน อาก็ย่อมาจากอารักขสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษา กะก็ย่อมาจากกัลยาณมิตรตาการมีเพื่อนดีกัลยาณมิตรสะก็มาจากสมชีวิตาการใช้ชีวิตที่พอเพียงเหมาะสมเนี่ยประโยชน์ในปัจจุบันก็เกิดขึ้นอันนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่าง ในพระธรรมขันธ์ 84,000 พระธรรมขันธ์นั้น พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ดับทุกข์ในปัจจุบันท่านก็สอนไว้ ทุกข์จากความจนอย่างพระบาลีว่าทาริทิยังทุกขังโลเกความจนเป็นทุกข์ในโลกหรือว่าเป็นหนี้ท่านก็บอกอินาทานังทุกขังโลเกการเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกท่านก็สอนวิธีให้พ้นจากความจนดังที่กล่าวเช่น อุกากาสะเนี่ยขยันหารักษาดีมีเงินเก็บเศษมิตรรักรู้จักใช้จ่าย หรือว่าประโยชน์ในภายภาคหน้า ท่านก็สอนให้เป็นผู้มีสสีจาปะนะครับให้เป็นผู้มีศรัทธา มีศีลมีจาคะมีปัญญา นะครับก็ถือว่า เป็นผู้ยึดประโยชน์ในภายภาคหน้าได้แล้วนะครับท่านที่เดินทางมา หรือว่า มาแล้วก็ อาจจะเวียนเทียนก่อนก็ได้นะครับก่อนเดินทางกลับเดินเป็นการส่วนตัว แต่ว่าในพิธีในวันนี้นะครับก็ เมื่อพระคุณท่านทุกรูปรวมถึงสามเณรด้วยประมาณ 30-40 รูปนะครับ พร้อมภายในพระอุโบสถนี้แล้ว พระคุณท่านก็จะได้ สวดทำวัดนะครับทำวัดเย็น เสร็จแล้วในส่วนของพระภิกษุนะครับก็พระคุณท่านจะนำกล่าว บูชา ดอกไม้ในวันมาวิสาขบูชา เสร็จแล้วในส่วนของฆราวาสนะครับ ก็จะกล่าวด้วยแต่ว่าวันนี้ก็จะกล่าวเฉพาะภาษาไทย เพราะภาษาบาลีกับภาษาไทยก็ใช้บทเดียวกันของที่พระท่านนำนะแต่คุณท่านจะใช้ทั้งภาษาบาลีภาษาไทยแต่ว่าฆราวาสจะใช้เฉพาะ ภาษา ไทยอย่างเดียวแล้วกันเพื่อประหยัดเวลา เสร็จแล้วก็จะก่อนเวียนเทียนจะมีฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งกันนะครับ วันนี้มีการบันทึกภาพในเบื้องต้นแล้วนะท่านที่เดินทางมาตั้งแต่ต้น โดยท่านอาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดภักดีนาถ ท่านอาจารย์พระมหานรุตรัตนวันโนพระคุณท่านรูปนี้เป็น พระที่อำนวยการดูแลศาลาอนุรักษ์ซึ่งนำญาติโยม สวดมนต์ไหว้พระทุกวันโกนวันพระนอกพรรษาและก็ทุกวันในพรรษา นะท่านก็ได้บันทึกภาพไปแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเป็นข้อมูลเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ นี่ก็ขอ กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ภายในพระอารามแห่งนี้นะครับมีผู้ช่วยเจ้าอาวาสหลายรูปแล้วก็พระคุณท่าน นะครับ ในปี2ปีที่ผ่านมานี้นะครับ เป็นที่น่า ตกใจเหมือนกันเมื่อมีโรคระบาดกิจกรรมบางอย่างก็ได้ ทำกันเป็นการเรียบง่าย ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้แม้เวียนเทียนก็แม้พระคุณท่านก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับเพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคระบาดโควิด -19 นะครับของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ เป็นการปฏิบัติ แต่ว่าถ้ามีศีลมีธรรมเขาบอกว่าพ้นจากโรคภัยเนาะก็มีศีลคือมีความสะอาด โรคโควิดนั้นกลัวความสะอาด มีธรรมคือมีความไม่ประมาทคืออัปมาทธรรมเนี่ยถ้าไม่ประมาทแล้วก็พ้นภัยนะครับ ก็ เดี๋ยวพระคุณท่านพร้อมแล้วก็จะ เข้าสู่พิธีเลยนะขณะนี้ก็เวลา 18:44 น.นะครับ ครับวันนี้เป็นวันสำคัญ ท่านพระครู วิธานสุตาภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับท่าน ได้รับแบบประเมิน ความฟัง ความพึงพอใจของการฟังพระธรรมเทศนานะครับเดี๋ยวก็ อีกสักพักหนึ่งพระคุณท่านจะได้แสดงธรรมก็ให้เขียนแบบ ประเมินเช่นความเข้าใจในเนื้อหาการสอน ก็จะมีมากหรือมากที่สุดอย่างไรแล้วก็การนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ หรือแรงบันดาลใจแล้วก็มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เป็นการสำรวจของปปช.นะครับ ป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติ ซึ่งพระคุณท่านก็ได้รับมาจากการคณะสงฆ์นะครับเดี๋ยวก็จะสำรวจผมจะแจกทุกท่านนะครับ คนละ1ใบ ปากกานี่พระคุณท่านบอก เอา คืนก็ได้ไม่คืนก็ได้แต่กระดาษขอคืนแล้วกันนะครับแบบสำรวจเนี่ย ครับผมอ่ะ ปากกา1อันนะพี่ เดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยว แจกคนละ1ใบเนาะผมขออนุญาตแจกแล้วกันแจกต่อกันเนาะ ผมก็ดู คงไม่ต้องเขียนชื่อนะครับ ก็เรียกว่าแบบประเมินความพึงพอใจการฟังพระธรรมเทศนา โครงการขับเคลื่อนคัมภีร์เทศหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนากับ หลักการต้านทุจริตศึกษา เขามีการเทศมาจากปปช.เลยนะครับแต่ว่าท่านก็จะเทศในวันนี้เกี่ยวกับวันวิสาขบูชาด้วย ก็ขออนุญาตส่งทุกท่านนะฮะเดี๋ยวปากกาด้วยนะครับ ขออนุญาตส่งต่อเลยเนาะ ไม่ต้องเขียนชื่ออะไรครับ ว่า ขอบคุณมากครับผมถ้าส่งมาแล้วนะ สองไปครับผม <laughs> เตรียมปากกาก็ได้นะฮะ ก็ ภายในพระอารามมันจะต้องเกี่ยวเนื่องกับ บ้านเมืองเช่นเดียวกันนะฮะดังเช่นที่ปปช.ป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็ได้ ใช้ นะ สำรวจในวันสำคัญนี้แหละครับ ปากกาส่งต่อเนาะ อนุญาตครับ ปากกาติ๊ก มาสุดๆมาเดี๋ยวฟัง ยังไม่ได้รีบนะครับเดี๋ยวฟังเทศกันก็ได้ฮะแล้วค่อยนั่นเก็บไว้ก่อนนะครับ น่าจะเพียงพอนะครับเดี๋ยวยังไงเพราะว่าเขาต้องถามว่า ฟังเทศเข้าใจไหมเนี่ยเรายังไม่ฟังเทศขอให้ฟังเทศก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้องค์พระธรรมกถึกเมตตาแสดงธรรมนะทราบมาว่า อาจารย์ท่าน ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระนีนาถนะครับท่านอาจารย์พระมหานรุต ได้นั่งตามอัธยาศัยเลยนะครับหน้าที่ที่ มีพื้นที่เพียงพอเป็นระยะห่างกันก็ดีเหมือนกันนะ ครับ เดี๋ยวถ้าพระคุณท่านพร้อมแล้วนะครับก็จะได้กราบนิมนต์ ประธานสงฆ์จุดธูปเทียน ถ้าหลวงปู่พระราชอุดมมงคลเมตตาเดินทางมาก็จะเริ่มพิธีแต่ถ้าไม่นั่นก็จะกราบนิมนต์ ผู้แทนสงฆ์นะครับ อ๋อครับ คิดดี พูดดีทำดี เป็นสี เป็นพรสูงสุด ไม่มีพรใดในมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราทำ ขอกราบถวายความเคารพ พระคุณท่านทุกรูป ท่าน พุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านครับ อ๋อ เดี๋ยวฟังเทศน์ก่อนค่อย ประเมินข้อมูลก็ได้นะครับแต่ให้ท่านที่ให้มาก่อนแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ ครับวันวิสาขบูชา หลายท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรแต่กระผมก็จะกล่าวแม้ว่าพระคุณท่านองค์แสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้พระคุณท่าน ครับขอแบบฟอร์ม สามเณรเดี๋ยวขอท่านหนึ่งดูขอหนึ่งชุดนะฮะ มีปะเณรกายมีปะเดี๋ยวให้โยมตายหนึ่ง น่าจะเพียงพอ เพราะว่าการกล่าวบูชาดอกไม้ในวันวิสาขบูชานี้มีกล่าวนำนะครับ อาจจะมีผู้แทนกล่าวนำแล้วก็จะกล่าวตามแต่ว่า พระคุณท่านก็ทำมาหลายใบ ก็แจกผู้จะได้อ่านก่อนก็ได้นะครับ อาจจะได้นำกล่าวก่อนที่จะเวียนเทียนนะครับ ก็ วันวิสาขบูชานะครับเป็นวันสำคัญสากลโลกนะของโลกเลยนะไม่ใช่ของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นที่ รู้กัน โดยสากลว่าพุทธศาสนานั้นนำสันติภาพมาสู่ชาวโลก นำความสันติสุขมาสู่ชาวโลกนะครับ ก็ มีความสำคัญตรงกับวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งพุทธองค์ทรงปรินิพพานมาแล้วนะฮะ 2,566 ปี ถ้าย้อนหลังไป 2,566 ปีย้อนหลังไป 80 ปีเนี่ยในสมัย พระพุทธองค์ทรงพระชนอยู่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ประสูตินะก่อนตั้งพุทธศักราชก่อนตั้งพ.ศ. 80 ปี แล้วก็พระชนมายุ 29 พรรษาออกผนวดหลังจากที่ เรียกว่าเป็นพระราชโอรสจะได้ครองราชย์ตามคำทำนาย ว่าถ้าครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะครับ แต่ถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก ตามที่พราหมณ์8ท่านทำนายมีอยู่ท่านหนึ่งบอกว่าต้องออกบวชอย่างเดียวมีคติเป็นหนึ่งแล้วก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือปฐมสาวกซึ่งต่อมาได้บวชนั่นคือพระอัญญาโกณฑัญญะ นะครับ เดี๋ยวยังไงพระคุณท่านจะได้ส่งสัญญาณนะรอพระหลวงปู่เจ้าอาวาสนะครับ หลังจากที่ ออกผนวด ท่านกล่าวว่าด้วยพระบารมีที่สั่งสมมาสี่อสงไขยแสนกัปมาหลายชาติได้สั่งสมพระบารมีถึง30ทัศ บารมีก็มีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาครบถ้วนบริบูรณ์ แม้ว่าอยู่ในวรรณกษัตริย์นะฮะ ซึ่งสมบูรณ์ด้วยปราสาทสามฤดู มีสนมนางในอุดมสมบูรณ์พระราชบิดาก็พยายามประคบประหงมให้อยู่ครองเรือน แต่ด้วยอำนาจบุญบารมีตักเตือน ให้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็เห็นสัจธรรมเบื้องต้นก็เลยออกบวชพระชนมพรรษา 29 แล้วแสวงหาโมกขธรรม 6 ปีตรัสรู้ พระชนมายุ 35 แล้วก็แสดงธรรม 45 ปีนะครับขณะนี้ก็หลวงปู่พระราชอุดมมงคลนะครับเจ้าอาวาสวัดภักดีนาคที่ปรึกษาเจ้าคณะกรุงเทพมหานครเมตตาเดินทางมาถึงเป็นประธานสงฆ์จุดธูปเทียนนะครับทุกท่านประนมมือบูชาพระรัตนตรัยนะครับเดี๋ยวพระคณะสงฆ์จะได้นำสวดมนต์นะครับ เชิญข้างในด้านใน
เขาไม่ค่อยดีครับ
สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามา